สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาไปชมโครงการถนนพรานนกพุทธมณฑลสายสี่นะครับ จริงๆแล้วโครงการนี้ก็เปิดมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับ โครงการนี้จะเริ่มตั้งแต่ แยกไฟฉายครับ วิ่งไปบรรจบถนนพุทธมณฑลสายสี่ครับ ระยะทางก็ประมาณทั้งหมดประมาณ สิบหก กิโลเมตรนะครับ ชาวบ้านเขาก็เรียกกันว่าถนนพรานนกตัดใหม่ครับ เรียกง่ายๆ อันนี้เดี๋ยวเราก็เริ่มกันที่ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ บริเวณแยกไฟฉายนะครับ มาจากท่าพระนะครับ ถึงแยกไฟฉายครับ ก็จะมีป้ายบอกครับ ตรงไปปิ่นเกล้า เลี้ยวขวาพรานนก เลี้ยวซ้ายพุทธมณฑลนะครับ เดี๋ยวเราถึงแยกไฟฉายนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ มุ่งหน้าพุทธมณฑลครับ เป็นจุดเริ่มโครงการเนี้ยครับ เลี้ยวซ้ายตรงเนี้ยครับ เมื่อก่อนแยกไฟฉายนี้จะเป็นสามแยกนะครับ ขวามือนี่จะมาจากถนนพรานนกครับ เนี่ยเราก็จะตัดถนนพรานนกตรงยาวไปเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นสี่แยกไปแล้วนะครับ คือถนนเส้นนี้เริ่มตั้งแต่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ ตามถนนพรานนก วิ่งยาวมาก็ มาต่อกับถนนตัดใหม่เส้นนี้ได้เลยนะครับ ส่วนทางถนนจรัญที่ตัดแยกไฟฉายนี่ก็กำลังทำอุโมงค์ลอดอยู่นะครับ ทำนานแล้วเหมือนกันครับ ยังไม่เสร็จสักทีครับ นี่เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาที่ถนนพรานนกพุทธมณฑลสายสี่แล้วนะครับ โครงการนี้ก็ยาวครับ ระยะทางรวมทั้งหมดก็ประมาณ สิบหก กิโลเมตรนะครับ ก็ เชื่อมต่อตั้งแต่ศิริราชจนถึง ยาวถึงจังหวัดนครปฐมเลยครับ ถึงองค์ องค์พระพุทธมณฑลนครปฐมครับ อันนี้ก็จะข้ามคลองบางขุนศรีนะครับ ช่วงนี้ครับ ถนนก็จะเป็นหกเลนนะครับ ยาวๆเลยครับ ไม่มีถนนคู่ขนาน โครงการนี้จะแบ่งแบ่งการก่อสร้างเป็นสี่เฟสนะครับ นี่ช่วงนี้เราอยู่ในช่วงเฟสแรกนะครับ ระยะทางประมาณเจ็ดกิโลครับ เจ็ดกิโลกว่าๆ ตั้ง ตั้งแต่ถนนจรัญสนิทวงศ์ไปถึงถนนกาญจนาภิเษกครับ เส้นนี้ เส้นนี้ก็ช่วยแบ่งเบาจราจรรอบๆได้นะครับ ทั้งถนนจรัญสนิทวงศ์บรมราชชนนี กาญจนาภิเษกนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าก็จะตัดกับถนนราชพฤกษ์นะครับ ถ้าจะออกถนนราชพฤกษ์มุ่งหน้าเพชรเกษมช่วงบางหว้าครับ ก็เลี้ยวซ้ายออกตรงนี้เลยครับ ส่วนถ้าคนจะออกถนนบรมราชชนนีก็ต้องผ่านถนนราชพฤกษ์ไปกลับรถมาก่อนนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าราชพฤกษ์ครับ จะมุ่งหน้าบรมราชชนนีช่วงตลิ่งชันนะครับ เนี่ยก็ผ่านถนนราชพฤกษ์มาแล้วครับ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นตลาดดอกไม้นะครับ ปากคลองตลาดใหม่ครับ ร้านดอกไม้เยอะเลยครับที่นี่ เหมือนปากคลองตลาดเลยครับ เนี่ยครับ ถ้าจะไปถนนราชพฤกษ์ มุ่งหน้าบรมราชชนนีก็ต้องกลับรถตรงนี้นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับ ยาวครับเส้นนี้ ช่วง ช่วงนี้ก็เจ็ดกิโลกว่าครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็น ตัดถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับ ก็เลี้ยวออกเพชรเกษมได้ครับช่วงนี้ ก็จะไปออกช่วงซอยเพชรเกษมหกสิบนะครับ อ่าถึงทางแยกพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับ ถ้าจะออกเพชรเกษมก็ชิดซ้ายครับ เลี้ยวออกตรงนี้ได้เลยครับ สำหรับคนที่จะไปถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งมุ่งหน้าบรมราชชนนีตรงช่วงสายใต้ใหม่นะครับ ก็ให้ตรงไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีที่กลับรถด้านหน้าครับ เป็นที่กลับรถใต้สะพานครับ พอกลับรถมาแล้วก็ค่อยเลี้ยวซ้ายเข้าถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ กลับรถใต้สะพานออกตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นสะพานข้ามคลองบางน้อยนะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นตัดถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ถ้าจะไป ถนนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าเพชรเกษมช่วงบางแคนะครับ เดอะมอลล์บางแคหรือว่า ไปพระรามสองนะครับ ก็ออกซ้ายตรงนี้เลยครับ ส่วนคนที่จะไปมุ่งหน้าบางบัวทองนะครับ ก็ชิดซ้ายครับ เดี๋ยวจะมีทางแยกออก ซ้ายมือข้างหน้าครับ ไปบางบัวทองออกซ้ายตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราตรงไปนะครับ เราจะไปสายสองนะครับ ถ้าพุทธมณฑลสายสอง มุ่งหน้าเพชรเกษมออกซ้ายตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะ ไปยูเทิร์นกลับมาเข้าพุทธมณฑลสายสองมุ่งหน้าบรมราชชนนีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปชมจนสุดทางที่ก่อสร้างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ยูเทิร์นกลับมานะครับ สำหรับคนที่จะไป พุทธมณฑลสายสี่นะครับ ตอนนี้ถนนเส้นนี้ก็ ยังยังไม่เปิดไปถึงพุทธมณฑลสายสี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปต่อนะครับ ไปถึงถนนพุทธมณฑลสายสี่เลยครับ เป็นทางลัดไปนะครับ ไม่ต้องออกถนนบรมราชชนนี ถนนเพชรเกษมนะครับ จะเข้า ซอยลัดไปเรื่อยๆนะครับ เป็นถนนทางเชื่อมระหว่างถนนพุทธมณฑลสายสองกับพุทธมณฑลสายสามนะครับ แล้วก็ ไปวิ่งเข้าถนนอุทยานทะลุออกถนนพุทธมณฑลสายสี่ครับ ช่วงสวนพุทธมณฑลครับ เนี่ยครับ โครงการก็ตอนนี้ก็มาสุดแค่นี้นะครับ ข้างหน้านี้ก็ยังไม่ได้เริ่มก่อสร้างครับ จริงๆก็ตรงไปเลยนะครับ ตรงยาวถึงพุทธมณฑลสายสี่ตรงนี้ครับ ก็เขาให้ยูเทิร์นนะครับ ยูเทิร์นกลับไปเข้าพุทธมณฑลสายสองนะครับ ตรงนี้ก็ ชิดซ้ายไว้เลยครับ เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายเข้าพุทธมณฑลสายสองครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าซอยนะครับ ตัดไปพุทธมณฑลสายสาม พุทธมณฑลสายสี่นะครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเข้าพุทธมณฑลสายสองนะครับ เนี่ยครับ ก็มีป้ายบอกครับ เลี้ยวซ้ายไปทางลัดไปพุทธมณฑลสายสามนะครับ เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้เลยครับ ตามป้ายพุทธมณฑลสายสามครับ ซอยนี้ก็เป็น ถนนทวีวัฒนากาญจนาภิเษกนะครับ เราใช้เส้นนี้ไปก่อนนะครับ ระหว่างที่ทางโน้นยังไม่ได้ก่อสร้างนะครับ เราก็มาใช้ทางนี้ไปก่อน แล้วก็ออกพุทธมณฑลสายสามได้เหมือนกันครับ ซอยนี้ก็ประมาณ สาม กิโลเมตรนะครับ ก็จะไปออก พุทธมณฑลสายสามครับ ขวามือข้างหน้านี่ก็เป็นสนามกีฬาศูนย์เยาวชนพาณิชยการราชดำเนินนะครับ ศูนย์ใหญ่เลยครับตรงนี้ ข้างหน้าก็เป็นถนนพุทธมณฑลสายสามแล้วนะครับ นะครับ เลี้ยวซ้ายเพชรเกษม เลี้ยวขวาบรมราชชนนีนะครับ จริงๆตรงนี้เราเราต้องเลี้ยวขวานะครับ เพื่อไปเข้าถนนอุทยานนะครับ แต่ว่า ตรงนี้เขาจะกั้นเอาไว้นะครับ บังคับเลี้ยวซ้ายครับ เดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายไปแล้วก็ไปยูเทิร์นกลับมานะครับ เนี่ย อันนี้ก็ แอบเลี้ยวขวาตรงนี้ไปก็ไม่ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปดีกว่านะครับ ครับสบายๆครับถนนแถวนี้ครับ ถึงจุดกลับรถแล้วก็กลับรถครับ ชิดขวากลับรถตรงนี้นะครับ อ่านี่ก็ขึ้นสะพานข้ามคลองบางพรมนะครับ ขวามือนี่เป็นวัดโกมุตพุทธรังสีนะครับ อ่าเลยเลยเลยวัดนี้ไปนะครับ ก็อีกนิดเดียวก็ถึงแยก ถนนอุทยานแล้วครับ ผ่านช่วงตึกข้างหน้านี้ไปครับ ก็ถึงถนนอุทยานละ เนี่ยครับ จะมีป้ายบอกทางนะครับ เลี้ยวซ้ายไปถนนอุทยานครับ ตรงไปก็ถนนบรมราชชนนีนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ ครับเข้าถนนอุทยานแล้วครับ ถนนนี้สวยครับ บรรยากาศดีครับ สุดถนนก็เป็นสวนพุทธมณฑลนะครับ ช่วงนี้เราก็มาใช้เส้นนี้ก่อนนะครับ ถนนโครงการพรานนกพุทธมณฑลสายสี่ยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็มาใช้เส้นเส้นเดิมไปก่อนนะครับ ขับไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวข้างหน้ามีทางเลี้ยวเข้าทางหลักเราก็เข้าทางหลักนะครับ เพราะว่าเราต้องข้ามคลองทวีวัฒนาครับ ทางคู่ขนานนี่มันจะไปติดไฟแดงครับ เราเข้าทางหลักมันจะเป็นสะพานข้ามไปเลยครับเนี่ยครับ แล้วก็เบี่ยงขวาไปเลยครับ เข้าทางหลัก ทีนี้ก็ตรงยาวเลยครับ ถึงพุทธมณฑลสายสี่เลยครับ ที่ข้ามสะพาน สะพานข้ามคลองทวีวัฒนานะครับ ข้างหน้าก็เป็นถนนพุทธมณฑลสายสี่แล้วครับ เลี้ยวขวาก็ไปศาลายา ปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับ เลี้ยวซ้ายไปเพชรเกษมครับ อ้อมน้อย เนี่ยครับ เราก็มาถึงพุทธมณฑลสายสี่แล้วครับ ข้างหน้าก็เป็นสวนพุทธมณฑลนะครับ ถ้าใครจะไป ก็เลี้ยวซ้ายไปครับ แล้วก็ไปเลี้ยวขวาเข้าพุทธมณฑลได้ครับ ส่วนที่คนที่จะไปนครปฐมก็เลี้ยวขวาไปครับ วิ่งเส้นบรมราชชนนีต่อยาวไปถึงนครปฐมได้เลยครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ